นะโมข้าจะไหว้ พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับ
อิมินา สกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ครับเดี๋ยวจะได้กล่าวคำถวาย ต้นเทียนประจำพรรษานะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเตสังโฆ
ยัคเคปันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาโต
มะยังภันเต
มยังพันเต
เอตัง
เอตัง
ปฏิปยุทัง
ปฏิปตัง
สัปปริวารัง
สัพปริวรัง
เตข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบว่า
ขอพระสงฆ์จงรับทราบว่า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งเทียนพรรษา
ซึ่งเทียนพรรษา
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ไว้ณพระอุโบสถนี้
ไว้ณพระอุโบสถนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา
เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา
ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียนพรรษานี้
ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียนพรรษานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษานี้
ของข้าพเจ้าสาธุสาธุสา อนุโมทามิ
นำซึ่งครูบาอาจารย์ ผู้นำและ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่การกระทำในวันนี้ได้นำเทียนเข้าพรรษามา ขอให้มีความ สำเร็จด้วยความสงบความสามัคคีกันทั่วหน้าและเงินทองให้หลั่งไหลไม่ขาดมือขาดสาย มีเงินหมื่นเงินแสนอยู่เงินล้านอยู่ทุกเมื่อ ตลอดชั่วนิรันดร์ชั่วชีวิตเป็นมนุษย์ตลอด ชั่วนิรันดรเทอญ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิญจตุสเพปุเรนตุสังปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ตรายโย ภวะอภิวัน สเนจังวุฒาปจายโน จัตตาร วา ทันติอายุวันโน มา ลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนา ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นะสัทธาโสติ ภวันตุเต
กราบพระพร้อมกัน